บุ๋ม ปนัดดาเปิดคลิปถามต่อหน้าป้อง ณวัฒน์ ดาราปอเอี่ยวคดี Forex ทรี ดี จริงไหม จากกรณีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เผยความคืบหน้าของ Forex ทรี ดี ระบุว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ กำลังพิจารณาความเชื่อมโยงของดาราปอว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่ เนื่องจากพบหลักฐานเชื่อมโยงเส้นทางการเงินกับนายอภิรักษ์ผู้บริหาร Forex ทรี ดี นอกจากนี้ในวงการบันเทิงนั้นก็ยังมีเรื่องแซ่บๆเมื่อหญิงสาวรายหนึ่งนั้นได้รับงานบริการออกมาโพสต์เล่าว่าเจอหนุ่มติดต่อมาซื้อกินผ่านออนไลน์ใช้โปรไฟล์รูปการ์ตูนพอเจอตัวจริงถึงกับอึ้งไปสามวิเพราะเขาคือดาราหล่อมากซึ่งเธอก็ตั้งสติแกล้งไม่ตื่นเต้นและทำหน้าที่ลุล่วงไปด้วยดี โดยล่าสุดบุ๋ม ปนัดดานั้นก็ได้โพสต์คลิป TikTok ของบุ๋มนั้นเป็นภาพของพระเอกหนุ่มฮอตป้อง ณวัฒน์ขณะที่โดนยิงคำถามแบบตรงไปตรงมาจนเจ้าตัวนั้นแทบไปไม่เป็นเลยล่ะค่ะทำสีหน้าไม่ถูกกันเลยทีเดียว คำถามแรกเปิดฉากด้วยว่าดาราปอป่ายุ่งกับคดีโฟเร็กจริงไหม หนุ่มป้องนั้นที่กำลังนั่งเล่นมือถือและสีหน้ารอยยิ้มอาการเปลี่ยนไปเลยพร้อมกับโบกมือปฏิเสธว่าไม่จริงไม่จริงครับไม่เคยยุ่งครับ ตอบมาแล้วหนึ่งคำถามแต่บุ๋ม ปนัดดานั้นก็ยังไม่จบขอถามอีกข่าวว่าอีกข่าวหนึ่งที่มีสาวปริศนาแฉว่าดาราหนุ่มรูปหล่อหน้าหล่อมากซื้อบริการทางเพศจริงไหมซึ่งป้องนั้นก็ได้หันไปหาคนข้างๆพร้อมสะกิดบอกว่าช่วยพี่พูดหน่อยแต่คนข้างๆนั้นกลับตอบว่าใช่ซึ่งก็ทำเอาพระเอกหนุ่มเนี่ยยิ้มแห้งเลยล่ะค่ะก่อนที่จะรีบแก้ใหม่ว่าไม่ใช่สิต้องบอกว่าพี่ไม่ซื้อ จังหวะนั้นบุ๋มถามย้ำอีกว่าซื้อหรือเปล่าป้องนั้นยกมือตอบกลับอย่างมั่นใจว่าไม่ซื้อไม่ใช่ผมครับแม่บุ๋มนั้นยังขยี้โดยถามต่อไปว่าส่วนใหญ่ได้ฟรีใช่ไหมซึ่งก็ทำเอาไปไม่เป็นเลยล่ะค่ะตอบกลับไปคำเดียวว่าไม่ต้องพูด
ไม่ซื้อใช่ผมครับ
เออส่วนใหญ่ได้ฟรี
จะบอกครับไม่ได้ซื้อครับ
ส่วนใหญ่ได้ฟรีใช่ไหม
ไม่ต้องพูด
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ